สวัสดีครับกลับมาอยู่กับเฮียอีกแล้วนะครับสำหรับรอบค่ำคืนแบบนี้นะครับเราก็จะพาไปตะลุยเล่นเกมนะครับเป็นเกมที่ทุกคนต้องรู้จักกันอยู่ดีนะครับณชั่วโมงแบบนี้นะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารนะครับวันนี้ก็คอนเทนต์ของเรานะครับเล่นห้องละ5ไม้นะครับหรือ 3-4 ไม้นะครับเราก็เปลี่ยนห้องขโมยเล่นไปห้อง แต่ละห้องนะครับขโมยไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าตั้งเป้าไว้กันเท่าไหร่นะครับสำหรับ ในแต่ละรอบนะครับ table 5ก็ติดมังกรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าห้องไหนน่าเล่นอีกนะครับ ไปที่ table 2นะครับ เปิดหัวที่ table 2นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เปิดมาน้ำเงินหรือเปล่าถ้าน้ำเงินมาเล่นต่อเลยครับ80-90นะครับโอเคเล่นน้ำเงินต่อได้เลยนะถือว่าสวยๆนะครับไฟแรกเลยนะ มาดูนะครับว่าจะติดได้อีกสัก4ตาหรือเปล่านะสำหรับ ไฟนี้นะครับ เขาไพ่มังกรนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ มาดูเขาไพ่รองกันบ้างดีกว่านะครับเขาไพ่รองให้อะไรมาบ้างครับเขาไพ่รอง ให้แดงมา3จุดแบบนี้นะครับโอกาส ติดน้ำเงินสูงนะครับ
No more bets.
สูงมากนะเราเล่นฝั่งน้ำเงินไปเลยนะครับ อัตราการเดิมพันอยู่ที่ 300,000 อยู่ทางไหนบ้างครับ player 36นะ banker 48นะครับ หน้า7มาครับแต้มสูงครับ โอเคยืน7แต้มสวยครับสวยครับตอนนี้ขอให้ต่ำกว่า7โอ้โหไม้นี้เสมอนะครับ ไม้แรกเปิดมาเสมอก็โอเคนะครับ จัดน้ำเงินไปต่อครับ เราเล่นน้ำเงินต่อนะครับ เพราะว่าโอกาสขึ้นน้ำเงินตาที่4สูงนะครับ ไม้นี้ใส่ไปเลยครับ 80-90% ครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่ม ดีๆนะครับแอดผมมาได้เลย KK16 นะสูตรผมแจกฟรีนะครับไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องเติมเงินนะไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับเล่นได้ยาวๆ24ชั่วโมงนะทั้ง2ค่ายนะครับเจาะหลังบ้านได้ก็เอา10-95นะครับอีก 5% นี่คุณมาพิสูจน์เราเองดีกว่านะครับ
No more bets.
คุยมากเดี๋ยวหาว่าโม้นะครับให้กำไรตอบคุณเองดีกว่านะครับ <coughs> มาดูกันครับ หน้า4มา5ตามมาหรือเปล่าครับ โอ้แต้มลึกครับ ต้องมีแต้มครับแต้มสูงครับ โอเค7แต้มเหมือนเดิมนะครับ ต่ำกว่าหรือเปล่าโอ้โหเหม่อ2ตานะครับ เปลี่ยนห้องนะครับเขา มาที่ table 6นะครับ เมื่อกี้เสมอมา2นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มังกรยาวหรือเปล่าไพ่หมดอีกแล้วนะครับ โอ้เป็นช่วงที่ไพ่หมดนะครับ เสียดายจังครับ ไปที่ table 8นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ น้ำเงินหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่น่าจะน้ำเงินแล้วครับขึ้นมังกร อ้าวเสมอมาตาหน้ายังโอเคเลยนะครับ ยิง น้ำเงินได้ต่อนะครับ 80-90% นะครับเมื่อกี้เสมอมา2ไม้นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ มาดูนะครับไม้นี้ เมื่อกี้เสมอมา2ไม้นะครับ จัดไปเลยครับมาดูเขาไพ่รองบ้างเขาไพ่รองให้แดงมา3แบบนี้เล่นน้ำเงินนะครับใส่ตีทางซ้ายมือสุด แถวที่4ขึ้นตาที่4ครับโอกาสชนน้ำเงินนะครับสูง นะครับ
No more bets.
อ้าวมาดูครับไม้นี้ 80-90% นะครับ เปิดมาครับเอทครับ7หรือ8ครับโอ้แต้มเดียวครับ ต่ำกว่าหรือเปล่าครับโอ้โหครับป๊อก8ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแก้เกมให้ดูอีกไม้ครับสำหรับ ห้องนี้นะครับ เรายิงแดงนะครับเราเอาคืนนะครับ 95% นะครับ มาดูนะครับ ขอคืนครับไม้นี้ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับทักทายกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับไม่ใช่เทปนะครับ เล่นสดอยู่นะครับ
No more bets.
มาดูนะครับ สวยๆครับ โอ้โหแม่งเปิดหน้าแปลมาเป็นตัวเลขหรือเปล่าโอเคเป็นตัวเลขนะครับสวยครับ มาดูครับ กงหรือเปล่าอะไรก็ได้นะครับไม้นี้สวยๆครับ6ครับแก้เกมกลับมาบวกนะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับกลับมาบวกอีกครั้งนะครับ มาดูกันนะครับไม้นี้ จัดแดงไปต่อเลยนะครับ 80-90% นะครับไฟนี้นะครับ เลือกผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งรับทรัพย์เห็นๆนะครับเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกไม่ดีชีวิตติดลบนะครับบอกไว้ก่อนเลยสำหรับวงการนี้นะครับอยู่มา5ปีเต็มๆแล้วนะครับ อยากได้เทคนิคดีๆแอดมาได้เลย KK16 พร้อมต้อนรับคุณอยู่นะครับ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
No more bets.
เจาะได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับ เล่นได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับโคตรเจ๋งอ่ะบอกไว้เลยโอ้โหแม่งเปิดป๊อก9มาเลยครับ3หรือเปล่า โอ้โหไม่มีแต้มนะครับ เราเปลี่ยนห้องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ table 5นะครับ เปิดมาเป็นแดงนะครับ โอ้ไพ่หมดอีกแล้วนะจังหวะไพ่ เราเข้ามาไม่ถึงนะครับ ถือว่าเสียดายนะครับ แต่ไม่เสียใจนะครับ จัดไปเลยดีกว่านะครับ อยากได้สูตรฟรี add มา สูตรฟรีไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องเติมเครดิตไม่มีหมดอายุเล่นได้ยาวๆนะครับ เจาะได้หลังบ้านนะครับ 95% นะครับ อีก 5% มาพิสูจน์กันเอาเองนะครับ คุยมากเนี่ยหาว่าโม้นะครับ ให้กำไรตอบแทนคุณเองดีกว่านะครับ มาดูกันเลยดีกว่า อย่ายิงแดงได้ยาวอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับไฟห้องหนึ่งนะครับ
No more bets.
table 1แบบนี้นะครับ อัตราการเดิมพันอยู่ที่1ล้านนะครับ player 54 banker 35% นะครับ 7 หรือ 8 ครับ โอ้โห แต้มลึกครับ โอ้โห ต้องมากกว่าแล้วครับป๊อก9ครับ9หลังครับ โอเค แต่เป็น player นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟสถิติก่อนดีกว่าครับ เราจะเล่นฝั่งไหนนะครับ ให้น้ำเงินมาแบบนี้นะครับ เขาให้ลองนะครับ ขอแก้เกมยิงน้ำเงินนะครับ 80-90% นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยากได้สูตรดีๆ อยากได้ผู้นำดีๆ add มาได้เลย KK6 นะครับ แจกฟรีนะครับ ชั่วโมงแบบนี้เช้าหมดอดนะครับ <coughs> มาดูกันครับ ไม้นี้ครับ
No more bets.
แดงหรือเปล่านะครับ เปิดหน้า9มาเลยดีกว่าครับ8หรือ9ครับ3หรือ4ครับ โอ้โหที่5แต้มครับ ขอให้ โอ้โห เรียก5เข้างามไส้ครับ โอ้โห เปลี่ยนห้องเลยนะครับ ถ้าเสียเปลี่ยนห้องนะครับ เสียผมบอกเสียเลยนะครับ มาดูนะครับ จะเอากลับมาได้เท่าไหร่นะครับสำหรับไฟนี้นะครับ แดงหรือเปล่าครับ ต้องลุ้นให้เป็นแดงนะครับ ได้เล่นคาร์มังกรต่อ 60,000นะครับ เล่นแดงต่อนะครับ 80-90% นะครับ ทักทายกันได้นะครับ ไม่ใช่เทปนะครับ สูตรแจกฟรีนะครับ เทคนิคก็แจกฟรีนะครับ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ มานี้จัดไปเลยครับ 80-90% นะครับ มาดูกันครับ จัดไปเลยครับไม้นี้ ยิ้มหวานแบบนี้นะ8กับ9มาเลยดีกว่านะครับ เปิดมาสวยๆนะครับ ได้อุ่นใจนะครับ
No more bets.
มาดูครับ ไม้นี้ จัดหนักจัดเต็มไปเลยดีกว่าครับ งัดมันเลย โอ้แม่งแต้มขอเป็น โอ้โหแม่งป๊อก9อีกแล้วครับ โอ้โหเราป๊อก8ครับ แต้มเดียวเองนะครับ เสียดายนะครับ แต่ไม่เสียใจนะครับ เอาคืนได้แน่นอนนะตอนหน้านะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านมีแล้วนักเสียงโดนทั้งหลายนะครับ จัดไปเลยครับ น้ำเงินนะครับ player นะครับ มาดูกันนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ ไม้นี้ครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ขอคืนนะครับ ตาหนึ่งครับขอคืนสัก 2-3 ตาครับสำหรับไฟนี้ครับ
No more bets.
8ครับ กง กงครับโอเคเข้าครับสวยหรูครับ เป็นน้ำเงินขนานข้างครับตาหน้าเล่นน้ำเงินได้ต่อเลยนะครับ 80-90% นะครับถือว่าสูงนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสัก5ไม้นะครับ 5-7 ไม้นะครับโอเค จัดไปต่อเลยนะครับ 80-90% นะครับเล่นน้ำเงินต่อแล้วโอกาสสูงอยู่นะครับ ฝั่งน้ำเงินนะจัดไปจนกว่าเขา ไพ่จะหมดนะไพ่ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเล่นไปเลยนะครับเห็นติดมังกรมาแบบนี้นะครับ เล่นน้ำเงินไปต่อเลยครับน้ำเงินขนานข้างนะครับ ทักทายกันได้นะครับมิลลานะเสียงดวงนะครับเหมือนว่าเป็นมือใหม่ทุกท่านนะครับ อยากได้สูตรดีๆนะครับผมแจกฟรีนะสูตรไม่ ต้องเติมเครดิตไม่มีวันหมดอายุเล่นได้ยาวๆนะเลือกผู้นำดีมีชัยกว่าครึ่งรับทรัพย์เห็นนะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกไม่ดีชีวิตติดลบนะครับบอกไว้ก่อนเลย
No more bets.
มาดูครับไม้นี้ เขาบอกนะครับ ต้องมีแต้มครับ5แต้มถือว่าสวยครับขอเขาต่ำกว่าครับ โอเคครับบวกมาแล้วนะครับ โอเคบวกมาแบบนี้นะครับขออีก สัก3ตาครับก่อนเราจะเปลี่ยนห้องนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านมิตรและนักเสี่ยงดวงนะผมแก้เกมกลับมาบวกนะครับตอนแรกผมเสียผมบอกเสียเลยนะแล้วผมก็พลิกโอกาสให้กลับมาเป็นบวกนะครับจากเขาไพ่นะเขาไพ่หลักเขาไพ่รองเขาไพ่ทางสายตีซ้ายมือนะครับ หรือว่าเทคนิคต่างๆหรือว่าการดูอัตราการเดิมพันนะครับ ตอนนี้ player 51นะครับ banker 33% นะ อัตราอยู่ที่ 3-4 แสนไปแล้วครับสำหรับเงินเดิมพันจริงสำหรับ
No more bets.
ห้องที่4นะครับ table 4แบบนี้นะครับ จัดมาเลยครับ กาวหรือเปล่าครับ บล็อก8ครับโอเคสวยหรูครับ สวยๆครับ สวยๆนะครับ3 4ตานะครับบวกมาแบบนี้นะครับ บวกมาแบบนี้นะครับ4ตานะครับมาดูตาที่5ดีกว่าครับ5ไม้ล้วนหรือเปล่านะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรและนักเสี่ยงดวงนะครับ อยากได้เทคนิคดีๆการแก้เกมนะครับตอนแรกผมเสียนะครับแล้วผมก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากการอ่านเขาไพ่นะครับการแก้เกมนะครับ ถ้าคุณแก้เกมดีคุณก็ มีชัยไปกว่าครึ่งรับทรัพย์เห็นๆนะ คุณแอดมาได้เลย KK16 พร้อมต้อนรับคุณอยู่นะครับ มาจัดกันเลยดีกว่าครับจะเป็นไม้ที่ 5 สำหรับ
No more bets.
player หรือเปล่าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารให้ผมนะครับ มากันเลยดีกว่าครับโอ้โหไม่มีแต้มครับขอใบ2มาแต้มสูงครับ โอ้โห ขอเข้าต่ำกว่า โอเคครับแต้มเดียวครับ ขอให้ต่ำกว่าครับขอให้กงเข้าเขาโอ้โหแม่งมากกว่าแต้มหนึ่งครับเท่ากับว่าบวกมา4ไม้นะครับลบ1นะครับ ตาหน้าเล่นแดงได้นะครับ4ไม้ลบ1นะครับ มังกรไม่ยิงยาวนะครับขอแก้นะครับ ขอแก้คืนครับยืนฝั่งแดงครับยืนฝั่งเจ้านะครับไฟนี้ดูจากเป็นแดงขนานข้างมาก่อนนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมิตรรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ สูตรผมแจกฟรีนะครับ พัฒนาระบบ AI 2020 นะครับ ล้ำกว่านี้นะครับ
No more bets.
ล้ำที่สุดนะ add กันมาได้เลยไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องเติมเงินนะครับ เล่นได้ยาวๆนะโอ้แม่งเปิดหน้าเก้ามาขอเป็นตัวเลขครับใบ2ครับ ลุ้นให้เป็นตัวเลขครับ โอ้ปอก9ไปแล้วครับ ต้องลุ้น6ครับ6ไม่เข้านะครับ บวก4ลบ2สำหรับห้องนี้นะครับ เราเปลี่ยนห้องครับ เราเปลี่ยนห้องครับ อย่าเล่นให้ดูอีก3ไม้โอ้โหห้อง3ติดบังกรนะครับ ห้อง1ประกาศไปที่ table 2ครับ กลับไปที่ table 2นะครับ น้องคนนี้นะครับ เอามาดูครับถ้ายืนน้ำเงินตาหน้าใส่น้ำเงินไปเลยนะครับ 80-90% นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุก ท่านนักเสี่ยงดวงทั้งหลาย
No more bets.
หรือว่าจะเป็นมือใหม่ อ่านเขาไพ่นะครับ อ่านเขาไพ่ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่รู้แนวทางนะครับ แอดผมมาได้เลยK16 บอกหมดไม่หมกเม็ดนะครับ วงการนี้อยู่มา 5 ปีเต็มๆนะครับ บอกได้ทุกอย่างนะครับ เป็น player นะครับ ตาหน้าเราเล่น player เลยนะครับ 80-90% นะครับ น้องหนูคนนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยดีกว่าครับ ไม้นี้ ใส่ไปเลยครับ สวยๆครับ ไม้นี้ มาดูครับ <coughs> จะปิดได้หรือเปล่านะ อีก2ไม้สำหรับห้องนี้นะครับสำหรับการขโมยเล่นนะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ทักทายกันได้นะครับ สูตรแจกฟรีไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องเติมเงินไม่มีวันหมดอายุเล่นได้ ยาวๆ 24 ชั่วโมง
No more bets.
ทั้ง iPhone ทั้ง Android เล่นได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อยากได้ trick ดีๆ add ผมมาได้เลย KK16 ความต้อนรับคุณอยู่ครับ หน้า5มาแล้วครับ3หรือ4โอ้โห5 5ตอง5ไม่เอานะครับ โอ้ป๊อก8นะครับ ไม่ติดเขาไพ่บังกรนะครับ ติดแดงมากกว่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนห้องนะครับ ถ้าเรา เขาไพ่ไม่ติดเราก็เปลี่ยนนะครับบาคาร่าไม่จำเป็นต้องเล่นห้องเดิมๆนะครับ เราก็เปลี่ยนห้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูครับอีกสัก2ไม้แล้วกันครับสำหรับ ไฟนี้นะครับ มาดูนะครับ น้ำเงินยิงต่อหรือเปล่าครับเสมอนะครับ เสมอมายิงน้ำเงินต่อเลยครับ มาดูกันครับ มาดูนะครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมีรักนักเสี่ยงดวงทั้งหลายนะครับ มาดูนะครับ เจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านมีรักนักเสี่ยงดวงทั้ง หลายนะครับ
No more bets.
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารทักทายผมได้ผมไม่ใช่เทปนะครับ เปิดมาเลยครับ2ต้องลุ้นขอให้เขาต่ำกว่าครับ โอเคครับบอร์ดนะครับ มาเลยครับ7แต้มแต้มสูงนะครับ ขอให้ต่ำกว่าครับ โอเคครับ บวกมานะครับ มาดูอีกไม้ครับ เล่นให้ดูอีกไม้นะครับสำหรับห้องนี้ครับ table 1แบบนี้นะ มาดูไม้สุดท้ายเราจะปิดได้หรือเปล่านะครับ มาดูครับ จัดไปเลยครับไม้นี้ player นะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับกราบสวัสดีทุกท่านไม่ใช่เทปนะครับทักทายได้นะครับ อยากได้สูตรฟรีไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องเติมเงิน add มาได้เลย KK16 พร้อมต้อนรับคุณอยู่ครับ เลือกผู้นำดีมีชัยกว่าครึ่งรับทรัพย์เห็นๆนะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกไม่ดีชีวิต ติดลบนะครับ
No more bets.
มาดูครับไม้นี้จะปิดได้หรือเปล่านะครับสำหรับห้องนี้ table 1นะครับ5มา3หรือ4ครับงัดมาโอเคได้3ครับ ถือว่าสวยครับ ปิดได้นะครับสำหรับห้องนี้นะครับ ตอนแรกผมลบนะครับ แล้วผมกลับมาบวกนะ ผมแก้เกมให้กลับมาบวกนะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆ add ผมมาได้เลย KK16 นะครับ พร้อมต้อนรับนะครับ เจอกันรอบต่อไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารครับ และเจอกันครับวัยรุ่นบาคาร่าทั้งหลายครับ